สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุขุสุขคนมือนี้ก็มาพอกันอีกแล้วกับกระแตหน่อยหอยสังที่เก่าที่เดิมเต็นท์มังกรโนนสูง เพิ่มเติมคือมือนี่ผู้สาวคนงามมากกับรถคันงามคือกันจ้ะมาสด้าสามคันนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับโปรโมชั่นเอาไว้ร้านคลิปเดียวกระแตบอก แต่ว่าตอนนี้อดใจไม่ไหวแล้ว เข้ามาชมข้างในน้ำกันก่อนดู ดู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 พี่น้องมาเลยจ้ะ มาสด้าสามคันนี้จ้ะ มาด้าสามเกียร์ออโต้เนาะพี่น้องเนาะสีดำคมเข้ม สวยๆ คันนี้เลยจ้ะ อ่ะ เปิดเข้ามาข้างในก็เป็นสีดำเหมือนกันเนาะจ้ะเนาะสีดำเหมือนข้างนอกเลยจ้ะตัวนี้เป็นเบาะหนัง
เด้อ บอก
เกียร์ออโต้
มาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาก่อนกาว่าเมาสิมือนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง
สำหรับคันนี้เนาะเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี
เกือบไปนอนร้านเรา ออกมาจิบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาว
ต้องบอกว่าเป็น รถเก๋งหาประตูที่ใส่งานได้แบบหมอเจาะ และก็พอดีเลยพี่น้องเนาะเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีเนาะจ้ะเนาะสำหรับตัวนี้ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสองจ้ะมา ชมด้านนี้กัน
อยากให้เจ้าเศร้าสา
สำหรับผู้ใดที่อยากรู้ราคาอดใจไปอีกจักหน่อย เดี๋ยวก็จะสิบอกจ้า รถยนต์สภาพดีสภาพสวย ไว้ใจหมองนี้เท่านั้นพี่น้องเต็นท์มังกรโนนสูง จังหวัดอุดรธานีเนาะจ้ะเนาะสำหรับมือนี้อากระแตขอนำเสนอคันนี้มาด้าสามมาด้าสามเนาะห้าประตูคันนี้ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสองจ้ะตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีเด้อจ้ะเด้อต้องบอกว่าผู้ใดอยากซื้อสดกระแตขายอยู่เพียง สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นจ้ะ ราคาสดต่อรองกันได้หน้าร้านเลยจ้ะ เจมดใจดีจัดให้ทุกแบบเนาะสำหรับคันนี้ก็แต่ก็ขายดาวอยู่เพียงดาว ห้า บาทจ้ะย้ำดาว ห้า บาทงวดอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า
ย้อนผู้สาวเสือ
สำหรับผู้ใดที่อยากได้ต้องรีบเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเห็นคลิปนี้แล้วเปล่าเข้ามาเลยเนาะ เขามาหากันแต่เด็ที่เต็นท์มังกรโนนสูง จังหวัดอุดรธานี เต็นท์มังกรโนนสูงขายดีขายถูกจนโลกตะลึง
น้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา แค่ออกมาเกือบได้นอนร้านเรา ออกมาจิบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาว